วัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะและก็มาบอกในเรื่องของการที่เรานะคะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองนะคะมีอยู่นะคะสเต็ปง่ายๆนะคะอันนี้คือการที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทันทีนะคะถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแล้วนะคะก็คืออันแรกนะคะด้านของร่างกายด้านของร่างกายนะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะที่มันจะเปลี่ยนเรานะคะก็คือการที่เรานะคะ จะหัดเป็นคนนะคะที่ ยิ้มเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้คนเวลาเจอใครนะคะในชีวิตของเราเราก็เป็นคนที่ยิ้มนะคะแบบมีพลังไม่ใช่ยิ้มแบบเสแสร้งนะคะไม่ใช่คุณจะ รู้สึกว่าคุณฝืนแล้วคุณก็เสแสร้งที่จะยิ้มมันออกมาแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ยิ้มออกมาจากใจอันนี้คือคนที่เขาเห็นเขาจะสัมผัสได้แล้วผลลัพธ์นะคะมันก็จะสัมผัสได้คือ secret ของคุณก็ยังคงเป็นลบอยู่นะคะถ้าคุณฝืนยิ้มในที่นี้นะคะดิฉันหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณนะคะฝึกภายในของคุณให้เป็นคนที่มีความรักต่อผู้คนใช่ไหมคะตามที่ดิฉันได้แนะนำในคลิปที่ผ่านๆมานะคะหลายๆคลิปคือถ้าเราอยู่ในคลื่น vibration ของความรักนะคะมันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆแล้วเราก็อยู่ในคลื่นของ ความถี่นะคะที่จะทำให้ชีวิตเราดึงดูดสิ่งดีๆดังนั้นนะคะเมื่อเรานะคะรักผู้คนมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองและผู้คนนะคะภายในของเรานะคะมันจึงส่งผลออกมาภายนอกแล้วภายนอกเวลาที่เรายิ้มนะคะเราจะยิ้มนะคะจากภายในค่ะคือยิ้มจากใจจริงเห็นผู้คนแล้วก็ยิ้ม ด้วยความรักความ ชื่นมื่นความที่คุณต้องการที่จะยิ้มให้กับผู้คนจริงๆนะคะเพราะว่าคุณรักมวลมนุษยชาติรักผู้คนคุณมีความรักให้กับผู้คนคุณไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้เป็นการกลัวลังเลสงสัยหรือว่าอิจฉาริษยาแบบนั้นเพราะฉะนั้นใจของคุณมันจะยิ้มแล้วมันก็จะยิ้มออกมาภายนอกคุณฝึกที่จะเป็นคนที่ยิ้มนะคะยิ้ม มีมิตรจิตมิตรใจนะคะเห็นผู้คนก็ยิ้มทักทายอ่อนน้อมถ่อมตนลักษณะของการที่เราเป็นคนแบบนี้นะคะมันจะทำให้ผู้คนนะคะเขารักใคร่เรานะคะเทวดาทุกคนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็จะรักใคร่คุณนะคะถ้าคุณเชื่อในสิ่งนี้ คือทุกด้านทุกเรื่องเขาจะรักคุณแล้วก็เขาจะส่งเสริมและพัฒนาคุณอยากให้คุณประสบความสำเร็จแล้วผู้คนที่เจอคุณเขาก็จะรักใคร่คุณ เขาก็จะ เหมือนกับเอ็นดูคุณนะคะ เขาจะเห็นว่าคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และเวลาที่ทำอะไรคุณก็จะได้รับการบริการหรือรับการสนับสนุนอย่างดีนะคะ กับเพื่อนร่วมงานทุกคนกับคนที่อยู่ภายนอกของคุณทั้งหมด ดังนั้นนะคะ การที่คุณยิ้มนะคะ มันมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต มันมีแต่สิ่งที่เป็นบวกนะคะ มีแต่สิ่งที่เป็นพลังงานดีๆ ไม่ได้เป็นลบ ไม่ได้มีอะไรที่เลวร้าย ดังนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีต้นทุน แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องจ่ายเงินในการยิ้มด้วย ดังนั้นนะคะ ฝึกเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีต่อผู้คน รักผู้คน แล้วก็ยิ้มออกมาจากข้างในนะคะ สู่ภายนอก แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรานะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ผู้คนดีๆ จะเข้ามาหาคุณนะคะ อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองค่ะ ให้คุณนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา คำว่าตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา คือถ้าคุณเป็นคนที่มีสติ ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา คุณจะกลายเป็นคนที่สตรองจากภายใน เมื่อคุณสตรองจากภายในนะคะ คุณจะเป็นคนที่ตื่นเต้นนะคะ กับแต่ละวันในชีวิตของคุณ แต่ละย่างก้าวในชีวิตของคุณ หรือแต่ละโมเมนต์ในชีวิตของคุณ คุณจะมีพลังงานดีๆ อยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะคะ ฝึกเป็นคนที่มีความตื่นเต้นนะคะ กับชีวิตของคุณค่ะ เช่นตื่นมาวันนี้นะคะ คุณรู้สึกมีพลังงานดีๆ คุณตื่นเต้นกับวันนี้ที่คุณจะได้ออกไปทำงาน ได้ไปเจอกับโลกภายนอก ได้ไปเจอกับผู้คนนะคะ มากมาย คุณรักชีวิตของคุณ คุณรักงานของคุณ คุณดีใจที่คุณจะได้ออกไป present หน้าห้องวันนี้ คุณจะทำมันได้ดี ผู้คนจะปรบมือให้กับคุณ คุณจะได้รับคำชื่นชม คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ถ้าคุณมีพลังงานของความตื่นเต้นนะคะ ของความที่คุณรู้สึกมีพลัง คุณจะ ส่งคลื่นพลังงานดีๆนี้นะคะ ออกไปข้างนอก แล้วมันก็จะดึงดูดนะคะ คลื่นที่มีแต่ความตื่นเต้นของสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาหาคุณเช่นกัน พวกคุณอย่าลืมนะคะ คนประสบความสำเร็จทุกคน เขาจะมีพลังงานความตื่นเต้น เขาจะรู้สึกมีพลังงาน เขาจะตื่นเต้นกับชีวิต เขาจะมีความสุขนะคะ กับชีวิตค่ะ เขาจะไม่ อ่า ไหลห่อคอตก เขาจะไม่นั่งเศร้า นั่งสร้อยนะคะ หรือจะไม่ทำตัวให้ คือเหมือนเป็นโหมดของคนที่ไม่มีพลัง เขาจะมีพลังนะคะ ไปที่ไหนเขาก็จะมี ความสุข เขาจะพูดจาฉะฉานชัดเจนนะคะ มีพลังงานดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆ แล้วก็พลังงานดีๆ ความตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตทุกอย่างนะคะ ดังนั้นนะคะ หัดเป็นคนที่มีความตื่นเต้นนะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้าน ตื่นเต้นในที่นี้ไม่ใช่คุณจะเป็นแบบกระโดดโลดเต้นอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าให้จิตใจของคุณเป็นคนที่มีพลังงานดีๆอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ตื่นเต้น เป็นคนที่สัมผัสอะไรแล้วคุณก็มีความรู้สึกแบบอยากเจอมัน รู้สึกมี inspiration ที่จะไปเจอ รู้สึกมี inspiration แรงบันดาลใจที่จะทำ มี passion ที่จะทำอะไรต่างๆในชีวิตที่คุณนะคะ ต้องการมัน แล้วก็คุณจะทำมันนะคะ ให้คุณอยู่ในคลื่นของการตื่นเต้นและเป็นแบบนั้น คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะพลังงานนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ energy เท่ากับ money ถ้าคุณตื่นเต้นนะคะ เงินก็จะหลั่งไหลเข้าหาคุณ ถ้าคุณตื่นเต้นนะคะ พลังงานของความสุขก็จะหลั่งไหลเข้าหาคุณ ถ้าคุณตื่นเต้นคุณก็จะได้รับแต่กับข่าวดีพลังงานดีๆนะคะ เพราะว่าพลังงานเหล่านี้มันจะต้องอยู่ในการที่คุณเป็นคนที่มีความตื่นเต้นกับมันค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้รับมันค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ คุณนะคะจะต้องเป็นคนที่ มีความใส่ใจต่อสิ่งที่อยู่รอบข้างค่ะ คำว่าใส่ใจในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าคุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับชีวิต หรือคุณมีความสุขนะคะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆกับชีวิต คุณไม่มองข้ามอะไรนะคะ ในชีวิตของคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่เช่นนะคะ คุณอาจจะเดินทางขับรถไปแล้วคุณก็เห็นนะคะ ผู้คนที่อยู่รายรอบข้างทางนะคะ เขาทำอะไรนะคะ คุณเห็นต้นหญ้าทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ ริมทางคุณก็มองดูนะคะ เห็นชาวนากำลังทำนาคุณก็มอง ให้คุณสังเกตทุกอย่างนะคะ เห็นวัวเห็นควายเห็นอะไรที่ เขาเลี้ยงอยู่ตามท้องทุ่งคือให้คุณมองแล้วก็สังเกตดูสิ่งต่างๆที่อยู่รายรอบของชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ ถ้าวันนี้นะคะ คุณนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเล คุณก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแม่ค้าที่เขามาขายอาหาร เขาเป็นยังไง เขาทำอะไร เขาพูดยังไง มองเห็นคลื่นนะคะ สังเกตดูคลื่นที่มันพัดนะคะ ว่ามันเป็นยังไง มองดูความสุขของผู้คนที่เขากำลังเล่นน้ำอะไรทุกอย่าง คือให้ใส่ใจนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ หรือถ้าคุณอยู่บ้านนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ละเลยอะไรในชีวิต เช่นคุณเห็นอะไรที่มันสกปรก หรือคุณเห็น ความไม่เป็นระเบียบนะคะ ในบ้านหรือในห้องของคุณ คุณก็อาจจะใช้เวลานะคะ ในการจัดห้องใหม่ หรือว่าค่อยๆจัดนะคะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆทำให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้คุณรู้สึกสบายตา ให้คุณรู้สึก สบายใจ หรือบางทีการที่คุณนะคะ ให้เวลากับการใส่ใจรายละเอียดแบบนั้น คุณอาจจะได้ไปเจออะไรดีๆ คุณอาจจะได้ไปเห็นหนังสือที่คุณชอบในอดีต คุณอาจจะได้ไปเห็น อของขวัญนะคะ ที่เพื่อนคุณให้หรือแม่คุณให้หรือคนที่คุณรักให้ แล้วคุณก็ได้เห็นมัน แล้วก็ได้ซาบซึ้งได้ระลึกถึงวันเวลาดีๆ สิ่งดีๆในชีวิตแบบนี้นะคะ การที่คุณเป็นคนไม่ ละเลยต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แม้กระทั่งคุณไปวิ่ง คุณเห็นดอกไม้ที่อยู่ข้างทาง คุณก็ยิ้มให้กับต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ข้างทางขอบคุณสรรพสิ่งสรรพสัตว์ต่างๆ ยิ้มให้กับชีวิตของคุณ คุณมีความสุขขอบคุณนะคะ ทุกอย่างในชีวิต gratitude กับทุกอย่างนะคะ เป็นความรู้สึกของการกตัญญูการขอบคุณค่ะ ทุกอย่างในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต หรือว่าคุณเห็นคนแก่นะคะ คุณอาจจะช่วยคนแก่ข้ามถนน คุณเห็นคนที่เขาไม่มีอาหารกิน คุณอาจจะซื้ออาหารแล้วก็ แบ่งปันให้กับเขาหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ การที่คุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ จักรวาลจะมองเห็นคุณ ยิ่งคุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับชีวิตแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ ได้รับอะไรที่ดีๆในชีวิตกลับมาเช่นกัน จักรวาลก็จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับชีวิตของคุณ ไม่ละเลยอะไรในชีวิตของคุณ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณนะคะ จักรวาลก็จะใส่ใจแล้วก็ละเมียดละไมนะคะ ให้กับการที่จะส่งอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอโอกาสดีๆ ได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ ในการที่คุณใส่ใจรายละเอียด คุณอาจจะได้มองเห็นบางอย่าง แล้วคุณอาจจะ pop up ความคิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาว่า อ๋อ คุณนึกขึ้นมาได้ว่าคุณน่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือไอเดียดีๆนะคะ มันจะเกิดจากการที่คุณนะคะ ค่อยๆละเมียดละไมกับชีวิตของคุณนี่แหละค่ะ การกินคุณอาจจะค่อยๆกิน ค่อยๆสัมผัส ค่อยๆลิ้มรส บางทีคุณจะคิดอะไรขึ้นมาได้ ในขณะที่คุณละเมียดละไม หรือคุณทำอะไรที่ใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบข้างคุณ คุณจะนึกอะไรขึ้นมา ไอเดียดีๆมันจะเกิดขึ้นมาในตอนนั้น หรือสิ่งที่จักรวาลจะส่ง เขาจะส่งมาในคลื่นความถี่ที่คุณกำลังอยู่ใน การเป็นแบบนั้นค่ะ นั่นมันก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่เรานะคะจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ดังนั้นนะคะ หัดเป็นคนทำอะไรช้าๆ ละเมียดละไมกับชีวิต ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใส่ใจรายละเอียดกับชีวิต อย่าเป็นคนที่ทำอะไรเร่งด่วนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็มองไปแต่ข้างหน้า แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรรายรอบตัวเอง ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยมองดูผู้คน ไม่เคยแบบว่าเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตแบบนี้นะคะ คือทำอะไรก็เร่งด่วนปุ๊บปั๊บอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ ไม่มี การเป็นที่ smooth แล้วการเป็นที่นิ่ง มีสติ มีสมาธิ สิ่งดีๆก็จะไม่ถูกนำส่งมาหาคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ หัดเป็นคนที่ตั้งใจนะคะ คือเป็นคนที่ตั้งใจใส่ใจนะคะ ในรายละเอียดต่างๆ คือตั้งใจที่จะทำอะไร ด้วยความที่มีสติมีสมาธินะคะ เช่นคุณนะคะอยากจะฝึกการนั่งสมาธินะคะในแต่ละวันให้ได้ คุณก็เป็นคนที่ใส่ใจนะคะ ในการที่คุณจะตั้งใจที่จะทำมันนะคะ จัดเวลาวันละ ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ ถ้าคุณเลือกก่อนนอนคุณก็ตั้งใจค่ะ มีการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ตั้งใจว่าเออสามทุ่มนี่คุณจะนั่งนะคะ สิบห้า นาที ก่อนที่คุณจะนอนสี่ทุ่มคุณจะตัดตัดสินใจนอนนะคะ ให้ไม่เกินสี่ทุ่มของทุกวันเพื่อที่จะให้ growth hormone คุณหลั่งออกมาเพื่อที่คุณจะได้ซ่อมแซมเซลล์ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้สุขภาพดี คุณจะตั้งนาฬิกาชีวิตของคุณใหม่ คุณจะใส่ใจสุขภาพคุณ คุณจะ set up ใหม่กับมัน คุณก็ตั้งใจนะคะ ที่จะทำมันอย่างมีวินัยนะคะ อันนี้คือในเรื่องของการตั้งใจและการมีวินัยที่จะทำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะ หรือการที่คุณตื่นนอนมาแล้วก่อนที่คุณจะออกไปทำอะไรนะคะ คุณอาจจะวางทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตลงก่อน แล้วคุณก็อยู่กับตัวเอง ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ผ่อนคลาย นั่งสมาธิ ถ้าคุณไม่นั่งสมาธิ คุณอาจจะหาพอดแคสต์นะคะ ฟังเพื่อที่จะพัฒนาจิตใจหรือ set up โปรแกรมจิตนะคะ ในช่วงเช้าของคุณ หรือคุณอาจจะอ่านหนังสือ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่คุณจะไปอาบน้ำหรือไปทำภารกิจอย่างอื่น แล้วไปในสิ่งที่คุณจะรีบเร่งด่วน คุณ set up นะคะ จิตประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ให้อยู่กับการมีสติมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจนะคะ ที่จะทำแบบนั้นสม่ำเสมอก่อนนอนและตื่นนอน ถ้าคุณตั้งใจและทำมันได้ค่ะ ทั้งวันมันก็จะดีหมด หรือคุณนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจ ถ้าคุณคิดว่าหนึ่งสัปดาห์คุณจะให้เวลานะคะ กับคนที่คุณรักกับครอบครัวกับลูกของคุณในการที่จะไปทานอาหารนะคะ หรือออกไปเที่ยวหรือไปทำอะไรที่ใช้เวลา quality time ร่วมกันนะคะ ที่จะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีในความรักนะคะ ในครอบครัวของคุณ คุณก็ set up เวลานะคะ คุณก็ตั้งใจนะคะ ที่จะจัดเวลาแล้วก็ทำแบบนั้นสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าอาทิตย์นี้ทำอาทิตย์นี้ไม่ทำวันนี้เดี๋ยวทำวันนี้เดี๋ยวไม่ทำนะคะ คือคุณต้องเป็นคนที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็ใส่ใจตั้งใจมีมีความสม่ำเสมอมีวินัยในการที่จะทำอะไรอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกๆวันโดยที่คุณใส่ใจค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีสี่สิ่งนี้นะคะ คือหนึ่งเป็นคนที่ยิ้มนะคะ จากภายในยิ้มออกมาจากภายในจากใจจริงของคุณด้วยทัศนคติที่ดีของคุณต่อผู้คน แล้วก็ยิ้มออกมานะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ คุณเป็นคนที่ที่หัดเป็นคนตื่นเต้นนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณตื่นเต้น กับสิ่งที่คุณจะไปเจอในวันนี้มี inspiration มีแรงบันดาลใจในการที่จะไปทำนะคะ ตื่นเต้นกับมันอยู่ตลอดเวลานะคะ ข้อสามนะคะ การที่คุณใส่ใจรายละเอียดนะคะทุกอย่างละเมียดละไมกับมัน ใส่ใจสิ่งที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ อย่าละเลยอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ จักรวาลก็จะจัดสรรสิ่งที่ละเมียดละไมนะคะ ต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันนะคะ อย่าเป็นคนที่ทำอะไรเร่งรีบเร่งด่วน แล้วก็ ทำแบบลวกๆนะคะใส่ใจละเมียดละไมทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแล้วคุณจะมีสติกับมันแล้วมันจะทำให้คุณนะคะ ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะส่งอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะและก็ข้อสุดท้ายนะคะเป็นคนที่ตั้งใจมีวินัยนะคะในการที่ทำอะไรแล้วสม่ำเสมอกับมันนะคะถ้าคุณมีสี่เรื่องนี้ได้นะคะในการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง set up ตัวเองให้เป็นคนใหม่นะคะ new day นะคะ new challenge นะคะแล้วก็ เป็นคนใหม่ในร่างเดิมนี้แหละค่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ดึงดูดแต่อะไรดีๆกฎแห่งแรงดึงดูดคุณจะทำงาน quantum physics คุณจะทำงานสิ่งดีๆในชีวิตของคุณจะเข้ามาคุณจะมีความสุขกับชีวิตคุณจะ strong จากภายในนะคะสู่ภายนอกไม่มีอะไรเข้ามากล้ำกลายชีวิตคุณได้คุณจะแข็งแกร่งคุณจะเข้มแข็งเกิดอะไรขึ้นคุณจะมีสติแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้แล้วมันจะผ่านไปเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณจะรู้ว่าคุณต้องไปทางไหนคุณจะต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกอย่างมันจะมี step มันจะมี สิ่งที่มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันโดยที่จะมีเสียงเล็กๆมาบอกคุณเองเพราะสวรรค์จะหรือว่า universe นะคะจะส่งคำตอบมาให้คุณเองในวันที่คุณนะคะนึกอะไรไม่ออกถ้าคุณทำสี่สิ่งที่ดิฉันบอกแล้วทำจิตให้นิ่งมีสติมีสมาธิคิดแต่สิ่งดีๆคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันจะจูนกับอะไรดีๆเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองในเวลาที่เหมาะสมและในการที่คุณอยู่ในคลื่นความถี่นั้นๆนะคะดังนั้นนะคะถ้าวันนี้นะคะเรารู้ว่ามันดีและเป็นประโยชน์เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เริ่มต้นมันค่ะเริ่มทันทีอย่าผัดวันประกันพรุ่งทำทันทีถ้ารู้ว่าทำแล้วได้ผลลัพธ์ทำทันทีถ้ารู้ว่าทำแล้วมันจะดีกับชีวิตอยากได้ความสุขอยากได้ความสมหวังอยากได้ความสำเร็จตัดสินใจค่ะเริ่มต้นทันทีค่ะนะคะไม่มีใครทำให้คุณได้คุณเท่านั้นค่ะที่จะเป็นคนที่ตอบคำถามนี้กับตัวเองได้ว่าคุณจะทำมันตอนไหนนะคะและถ้าอยากได้ ความ คิดดีๆนะคะอยากได้คอนเทนต์ดีๆอยากได้คลื่นความถี่ดีอยากได้โปรแกรมจิตดีๆนะคะกดติดตามช่องดิฉันไว้นะคะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่ดิฉันได้ขึ้นบนหน้าจอนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะได้รับกับสิ่งที่ดีๆอาหารสมองดีๆนะคะฟัง คลิปดีๆแล้วก็ทำให้คุณจูนจิตจักรวาลประสบความสำเร็จชื่นมื่นความสุขทุกอย่างในชีวิตนะคะ กดติดตามช่องทางนี้ไว้เลยนะคะและดิฉันก็มีคอร์สสั่งจิตพิชิตความสุขเป็นคอร์สฟรีนะคะถ้าใครสนใจลงก็ทักไปที่ ไลน์ แอดครูตุ๊กได้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ฟังคลิปนี้มาจนจบขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมากขึ้นในชีวิตชื่นมื่นสมหวังแล้วก็ขอให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตค่ะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจให้คุณเราจะก้าวจับมือก้าวไปด้วยกันนะคะที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยกันค่ะแล้วก็พบกับดิฉันได้ในคลิปถัดๆไปค่ะดิฉันมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขค่ะพบกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ